Premium Beat dot com.
ครับวันนี้จะสาธิตวิธีการปริ้นผ่านมือถือสำหรับเครื่องรุ่นเล็กนะครับ
Premium Beat dot com.
อันดับแรกเลยนะครับ จะต้องโหลดแอปเป็น e-BRIDGE Capture มาก่อนนะครับ โหลดแอปตรง Play Store นะครับ e-BRIDGE Capture นะครับผมเห็นไหมครับ เห็น e-BRIDGE Capture ก็กดไปแล้วก็ติดตั้งไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เปิดมันขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกวงไปที่ Wi-Fi นะครับผม ให้เลือกค่า ไอ พี ให้มันตรงกับวงของเครื่องถ่ายนะครับสำหรับของมือถือนะครับ ก็เซตค่า ไอ พี ไปนะครับ
Premium Beat dot com.
อ่าอันนี้เซตค่า ไอ พี เสร็จแล้วนะครับผมเสร็จแล้วก็รอสักครู่นะครับผม เสร็จแล้วก็มันก็จะโชว์ เป็น driver ของเครื่องถ่ายเครื่องรุ่นเล็กขึ้นมา เราจะเอางานแล้วกดไปที่ Image ตอนนี้มันเห็นแล้วครับ ขึ้นเป็นจอตัวปริ้นสี สีฟ้าแล้วนะครับผม เสร็จแล้ว ก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ กดปริ้นไปนะครับ งานที่เราอยู่ในโทรศัพท์เราก็สั่งปริ้นได้เลยนะครับ เครื่องก็ทำการส่งสัญญาณไปที่เครื่องถ่ายเอกสารนะครับ ที่เราเซตค่า ไอ พี เอาไว้ จะทำการปริ้นออกมานะครับ เครื่องก็จะทำการปริ้นจากมือถือออกมานะครับ เห็นไหมครับ ก็จะกลายเป็นภาพนะครับผม อันนี้มันจะปริ้นได้เฉพาะสำหรับไฟล์ JPEG เท่านั้นนะครับ ไฟล์อื่นไม่ได้นะครับผม ก็จบขั้นตอนวิธีการเซต ผ่านมือถือ การปริ้นนะครับสำหรับเครื่องรุ่นเล็กนะครับ สวัสดีครับ
Beat dot com.